โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะแล้ววันนี้กลับไปอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะทุกคนและก่อนอื่นนะผมต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมมีบอส alert เข้ามานะผมว้าวก็เป็นเจ้าบอสงูนั่นเองครับผมซึ่งเจ้าบอสงูตัวนี้เนี่ยพี่เคยได้หวดไปแล้วนะผมแต่ว่าไม่ได้นะฮะไม่ได้ <laughs> อนุสาวรีย์มันนะผมเพราะฉะนั้นวันนี้ เราต้องกลับมาจัดครับผมไม่มีนะ ตาไม่ค่อยดี <laughs> ต้องซูมหาโอเคครับผมวันนี้ก็เจ้าบอสงูนะผมมันก็จะมาให้พี่หวดแบบว่า รอบที่แล้วหวดยากมากเลยนะผมเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวลองดูว่าผมว่าจะหวดยากเหมือนเดิมไหมนะฮะเพราะว่าตัวพี่กองทัพพี่เริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะเว้ยเฮ้ย <laughs> บอสงูมาจัดครับผม snake มันใช่ตัวเดิมป่ะงูมันมีหลายแบบด้วยนะครับผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้มีแบบเดียวนะ มันใช่ตัวเดิมป่ะจำไม่ได้ครับผมตีนานแล้วอ่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะขอเอาแมตช์แรกนะครับผมก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวพี่ขอเก็บ DNA ก่อนเพราะว่าตรงดวล damage นะผมมันให้ตีแบบว่าให้ได้น้อยๆก่อนใช่ไหมแล้วบางทีพี่ตีไปกระโดด damage ไป 3-4 หมื่นเงี้ยแล้วมันก็ได้ DNA ม่วงน้อยนะผมเดี๋ยววันนี้เอาซะหน่อย เอาตีแบบพอบอกก่อนครับผมรอบแรกเฮ้ย <laughs> เอาเป็นเจ้างูไปแล้วกันครับผมนี่เป็นไง3งูครับผมงูเจองูฮะ snake เจอ snake ฮะ <laughs> ได้นะแบบนี้นะ มันไม่มีไอ้งูแบบของพี่มันมีงูสองแบบอยู่นะไปครับผม ค่อยว่ากันฮะ มันมีงูอีกแบบหนึ่งอยู่นะของพี่อะหาไม่เจอโอ้โห โอ้โห มาถึงขู่เลยว่ะ มาถึงขู่เลยว่ะ damage เขานะผมช่วงแรกๆนี่ช่างเบาเหลือเกินนะฮะทำให้ทุกคนเนี่ยได้แบบว่ามาได้สัมผัสกันแน่นอนครับผมแน่ <laughs> เป็นไงเจอขู่ไปเลย2อันนี้พี่บ่นได้ครับผมสบายฮะไม่ต้องคิดเยอะโอ้โห มาถึงก็ทักทายกันอย่างนี้โยกเลยทีเดียว <laughs> ได้ดิได้ดิบอสงูได้ดิ งูพี่ไม่ค่อยจะแข็งแกร่งนะ ดูจากเลือดก็รู้ไม่ค่อยจะแข็งแกร่งโอ้โห โอ้ยโอ้โหยังเหลือ <laughs> บอส บอส เดี๋ยวรู้เลยเก็บเลือดไว้พี่ไว้อย่างนี้เดี๋ยวรู้เลย มาตีมาอาสามนั่นแหละมา อันแน่อันแน่ไม่ตีด้วยครับผมตอนนี้ลูกพี่ก็ยังไม่แข็งแกร่งเอาสัก2เลเวลพอนะ เพราะว่า damage มา 4,000 นะผม damage เราแค่200นะผมเพราะฉะนั้นเอาให้ได้แค่2ล่างพอครับผมรอบแรกนะ โอ้โห โอ้โห ถ้าเรากัน5นี่จะเหลือเผื่อไว้ได้อีกรอบนะผมเพราะว่าต้องตีมัน2ล่างไงอันนี้ยังไม่เปลี่ยนล่างเลย มา ต้องเอาเป็นล่าง2ครับผมเองไม่เหลือแล้วก็ ไม่ต้องมีเยื่อใยเฮ้ย ไม่ต้องมีเยื่อใยต้องใช้8เลยอะถึงจะกลับล่าง <laughs> ต้องตีมัน8เลยอะทุกคนดีบาผมปุ๊บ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 นี่เงี้ยโอ้โห ไม่ต่างครับผม ไม่ต่างเลย <laughs> ไม่ต่างกันเลยครับผมตีบอสยังไม่เข้าเลยนะขนาดหวด8นะครับผมทุกคนขนาดหวด8เลยเว้ย มาต้องเป็นร่างที่2แหละยังไงเองก็ต้องเป็นร่างที่2นะ ดู ชูหัวเหมือนกันครับผม <laughs> จูคอเหมือนกัน ไปนอนปึ๊บ เงียบเรียบร้อยครับผมว้าว ว้าววะทุกคน งูเล็กกินงูใหญ่ว่ะวันนี้ขอโทษด้วยเฮ้ย งูเล็กได้กินเนื้องูบอสคำรามมาแล้วร่างที่2แล้วแต่คุณ ดึบ โอเคก็จบไปในรอบแรกร่างที่2นะผม อันนี้พี่จะเอาแบบดำไอ้ DNA ม่วงก่อนนะผมเวลาโดน damage มามันจะค้างตึงใช่ไหมได้แค่1,000 เดียวอ่ะ ไอ้ได้แค่100 DNA เองนะผม เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้เดี๋ยวนี้เขามี DNA ให้แต่โอ้โห เราดวลได้เท่าไหร่เขาก็ให้นะผมอัปเดตใหม่นะฮะทุกคน เอาว่าเมื่อก่อนเนี่ยไหมทุกคนพี่ตี 3-4 หมื่นแต่ว่า DNA ก็จะได้แค่100นะผมก็คือเห็นไหมดวงดวล damage นะผมมันจะแจก DNA ใช่ไหมแต่ตอนนี้ตีเท่าไหร่เขาก็ให้นะผมเกินหลอดก็ให้ต่อได้ดิบอกเลยอย่างนี้ก็ได้ดิ ที่พี่เอาแบบว่าตัวแรกๆเอามาเบาๆก่อนเพราะพี่จะเก็บ DNA ม่วงไงจัดครับผม บอกเลยว่าอย่างนี้ ตีเท่าไหร่ก็ได้ดิใช่ไหมบอส อ้าวเดี๋ยวเอาเป็น ไอ้บอสมัน เป็นท่าอะไรอะ ทุกคนเรียกมันว่าอะไรภูเขาใช่ไหม ภูเขาหิมะแล้วก็ทุ่งหญ้านะผมอ๋อต้องเอาทุ่งหญ้าไปตบมันซะหน่อยไหม ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าทุ่งหญ้า แต่ว่าความจริง แล้วเนี่ยพี่ไม่จำเป็นต้องเอาทุ่งยงทุ่งหญ้าไปตีมันก็ได้นะไอ้บอสแบบเนี้ยนะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเอาตัวชนะธาตุก็ได้นะผมแม่ เลือด damage เขาแบบน่ารัก น่ารักกุ้มกิ่มมากครับผมทุกคนเอา3ทหารเสือไปแล้วกัน พี่โตครับผม แล้วก็เอาเป็นพี่แอร์โค อีกตัวนี่ต้องเอาเป็น3ทหารเสือให้ใครดีความจริงยาวทีเล็กก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวผม อ๋อเราปกติพี่ตีถึงแค่ล่าง10นะผมบอสอันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อว่าคนดูที่เข้ามาติดตามใหม่เนาะเล็บยาวเนี่ยแหละแล้วก็ แต่มันต้องสลับตำแหน่งนะ เอาเป็นเล็บยาวไว้หน้าดีกว่าวะทุกคนใช่ไหมแล้วให้พี่โตเป็นตัว2นะผม ปกติพี่ไม่ตบบอสเยอะตบไปมันก็เท่านั้นนะผมมันตามๆนะไปครับผม แค่10ก็พอ รอบที่2ครับผมเปิดด้วยเจ้าเล็บยาวนะฮะเป็นไงอ่ะ3ทหารเสือครับผม อันนี้คู่อริพี่เลยนะเล็บยาว <laughs> ก็มาดีครับ เอาละครับผมไม่ตีด้วยฮะอย่างนี้จับใจความได้เลยฮะ โอ้โหการ2นึกว่าบอสจะเอาไปชาร์จ โอ้โห กัน2หัว2บอสก็เปลี่ยนสไตล์ว่ะทุกคนบอสก็เปลี่ยนสไตล์ว่ะ ก็ได้ดิบอสอย่างนี้ก็เก็บง่ายดิ แต่ damage บอสยังน่ารักกุ้มกิ่มอยู่นะผม3มา โอ้โห ไม่ตีด้วยพี่ก็ไม่รีบนะบอกเลยนะบอสทำตัวอย่างนี้พี่ก็ไม่รีบนะ การต่อครับผมการ2ชาร์จ2ใช่ไหมโอ้ชาร์จ1 <laughs> นึกว่ามันมี8ละ เอ้ย4ครับผมเหลือ1ไว้ในใจเดี๋ยวลืมอีก <laughs> เจ็บนี้อีกนานไอ้บอสเอ้ยไอ้บอสเอ้ย เดี๋ยวรู้เลยโอ้ยกัน1ใช่ปะวะ พี่ว่าพี่ก็นับว่าเหลือ1โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้คำนวณผิด โอ้โห ไม่ได้ตั้งใจจริงครับผมเมื่อกี้พี่ก็ว่าพี่ว่าเหลือ1ไว้ในใจอยู่นะตอนแรก <laughs> โอ้ย7เอาจริงดิบอส เอาจริงดิบอสโอ้โหได้ไม่ตายมาได้ไกลเลยครับผมทุกคน มาแล้วฮะเลือดสยองโยก <laughs> เลือดสยองโยกตุ้ย ปุ๊บปุ๊บ เงียบเรียบร้อยเรียบร้อยยังอยู่เฮ้ยเอ็งอยู่ข้าอยู่ ข้ารู้ดีเอ็งอยู่ข้าอยู่วันนี้ครับผมทุกคนเล็บยาวได้กินเนื้อบอสงูอ่ะ ไปดีไปดีอ่ะช้าช้า เอาละผมมา ตึ๊บ ร่างที่3ใช่ไหม3ครับผมร่างที่3โอเค โอเค โอ้ โห จุกเลยครับผมโอเคไม่เป็นไรพี่โตครับผมมาตัวต่อไปเป็นพี่โตฮะ3ทหารเสือเรานะผม ความจริงจะเปลี่ยนเป็นทีเล็กก็ได้นะแต่วันนี้เอาเล็บยาวไปหน่อยครับผม ตีไว้ในใจ เดี๋ยวลืมอีกครับผม บอสมันเปลี่ยนสเต็ปแล้วว่ะทุกคน โอ้โห8ว่ะเดี๋ยวนี้เขามาแบบถ้าไม่ตายแล้วนะครับผมโอ้โห อ้าว อะไรกันครับนี่ มี8ไม่ตี <laughs> อะไรเนี่ยบอสมี8ไม่ตีเหรอ โอ้โห กัน4ชาร์จ4ก็มาว่ะทุกคน เอาดิครับผม เลื้อยมาอีกแล้วเลื้อยมาอีกแล้วเลื้อยมาอีกแล้วขอโทษด้วย อ๋อขอโทษด้วยพี่โตเขารู้ทันว่ะพี่โตเจ็บไหมลูกพ่อ เหมือนมดกัดครับพ่อ <laughs> พี่นี่ชอบแกงบอสเว้ย เอาเขาคือบอสนะผมเราต้องอย่าไปแบบว่าไอ้นี่เขานะฮะผมเฮ้ยเราต้องเล่นจริงจังดิ ใช่ไหม ก็บอสคือแบบบอสมาเปลี่ยนสไตล์แบบเนี้ยพี่ก็รู้สึกอยากปั่นเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย ตอนป้องกันนี่คือแบบ เก็บ4ชาร์จ4ก็มาว่ะแล้วมีเก็บ2รอบเลยนะ เอ้ยกัน2โอ้โหเรียบร้อยฮะ8มันมาอีกแล้วครับผม <laughs> มันมาอีกแล้วครับผมทุกคน วุบวุมวุม ย่ำโอ้โห เจ็บไหมพี่โต <laughs> คันๆนะพี่โตบอกคันๆนะฮะทุกคน โอ้โหมันเล่นพี่โตเยอะนะเนี่ย เฮ้ยทุกคน ส่องท่าไม่ตายของบอสไม่สามารถสยบพี่โตได้ว่ะขอโทษด้วยบอส ไม่อยากจะว่าเลยนะเอ็งลาออกจากการเป็นบอสเถอะ <laughs> ลาออกจากการเป็นบอสเถอะไอ้บอสงู <laughs> เจอพี่โตปัดนะผมแต่ว่าจริงๆบอสงูมันเก่งนะเดี๋ยวหลังๆนี่คือหยาบนะผมพี่บอกเลยว่าพี่อาจจะหยาบได้นะผม โอ้โหการส่องแบบนี้การส่องแบบนี้ก็ทะลุประหลอดไปเลยเด้ เอ้ย ขาดอีกหนึ่งอีกแล้วครับผมทุกคน โอ้โห โอ้โหวันนี้พี่โตไม่ได้กินเนื้อ ขนาดเล็บยาวยังได้กินเนื้อไปเลยเฮ้ย พี่โตอดกินเนื้อบอสงูอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แอร์โคไปแบ่ง เดี๋ยวพี่แอร์โคไปแบ่งบอกเลย อุ้ย8ครับผมพี่รู้ step มานะเดี๋ยวมันจะต้องรอบนึงอ่ะ นั่นไงเห็นไหมมันต้องเก็บไปรอบนึงครับผมแล้วทีนี้มันจะสะดุ้งมา8แล้วทีนี้มันจะสะดุ้งมา8ใช่ไหม เพราะว่าเราอ่าน step มันแล้วนะครับผมตอนนี้บอสมันเล่นนี่ไงมันเล่นอย่างนี้อยู่ครับผมกัน4ชาร์จ4ฮะแล้วรอบนี้ ตบ มาไม่ใช่ให้เหยียบเลย <laughs> เป็นไงเป็นไง ไม่ใช่วะ <laughs> ไอ้บอสปกติเอ็งตี8ไม่ใช่เหรอเอ็งเปลี่ยนสไตล์อีกแล้วเหรอบอสเอ็งเปลี่ยนสไตล์อีกแล้วเหรอ ขมับเขาให้ขมับเขาให้เฮ้อไม่เป็นไรครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่ให้พี่โตเหยียบให้นะทุกคนใจเย็นๆนะผมใจเย็นๆนะ <laughs> บอสมันเปลี่ยนสไตล์อะ อะไรกันครับเนี่ย อ้าวดี3โอ้ จุกๆนะลูกนะ เฮ้ย เฮ้ย ถึงเลเวล5เลยนะเนี่ย ถึงเลเวล5เลยนะเนี่ยไปนอนวุบ ว้า เงียบเรียบร้อยครับผม ฟื้นมา ฟื้นมาฟื้นให้เมื่อยไปเลยบอสไม่ตายก็ช่างมันให้มันฟื้นให้เมื่อยไปเลยครับผมเดี๋ยวมันก็เมื่อยตาย <laughs> ปึ๊บเลเวลที่5ครับผมมา ล่างที่5ใช่ไหม ตบมาตบมาปึ๊บ โอเคก็จบไปในรอบที่2ล่างที่5ครับผม เดี๋ยวพี่ให้พี่แอร์โคแล้วผมเมื่อกี้เก็บบอสมา2รอบใช่ไหมเดี๋ยวเนื้อไปแบ่งพี่โตได้ครับผมไม่เป็นไรฮะ มาด้วยกันก็ไปด้วยกันครับผมเนี่ยเมื่อก่อนครับผมตรงดวล damage มันไม่ได้แบบเนี่ยพอถึงแล้วมันก็ให้แบบเรื่อยๆอย่างนี้นะ เมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะเมื่อก่อนทีเดียวจบเลยครับผม ดีเอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย boss fight เหรอ โอ้โห ทุกคนครับผม ตบบอสได้ว่ะทุกคนเอาบอสเราไปตบกับบอสได้ว่ะทุกคนอ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเอาให้ถึง10ก่อนแล้วเดี๋ยวรู้แต่ boss fight มันได้อยู่นะเนี่ย ถ้ามันได้ มันได้ตัวเอ้ยมันต้องเริ่ม1ใหม่ครับผมอันนี้5แล้วนะอันนี้เลเวล5นะเลเวล1ครับผมได้ดิเดี๋ยวรีบเลยครับผมเดี๋ยวรีบเลย มาดิครับ บอสตกใจเลยพี่เอาตัวอย่างนี้มาบอสตกใจ <laughs> บอสตกใจเลยครับผมเดี๋ยว step บอสมันเปลี่ยนเรื่อยๆเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ลองดูก่อนว่ามันเล่น step อะไร หรือว่ามันจะท้าสี่กันสี่นะตอนแรก ไม่ใช่ว่ะ อ้าวอ้าวอ้าวเก็บแบบนี้เก็บแบบนี้แล้วมันน่าใจหาย การต่องครับผม ยังมาอยู่ครับผมสี่ โอ้ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ยัง2-2อยู่ครับผม การสองชาร์จสองอยู่นะ step บอสตอนนี้ครับผม6มาดิ มันตีโอ้โห มันตีมิดด้ามเลยว่ะทุกคน เอาดิอย่างนี้เองก็เจ็บฟรีดิครับผม อย่างนี้เองก็เจ็บเลยนะเองไม่เหลือ <laughs> เองไม่เหลือไว้หลอกพี่เดี๋ยวเฮ้ยเองเจ็บฟรีเลยนะเจ็บแบบยาวๆด้วยครับผม บอกเลยเจ็บแบบยาวๆด้วยฮะเงี่ยมเรียบร้อยไปดิ ชาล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 า <laughs> ฟื้นในเมื่อยไปเลยบอสฟื้นในเมื่อยไปเลย ว้า ล่างที่6ครับผมปุ๊บ เอาแล้วเอาแล้วบอส BFA บอส FA เก็บไว้นะผมเฮ้ย บอส FA ว่าเฮ้ยทุกคน4โอเค โอเค8โอ้ยไม่ตีอีกแยะ เนี่ยมันเล่น step เดิมละ มันอาจจะใช้ท่าไม่ตายรอบนี้ครับผมรอบเมื่อกี้มันอาจจะมากันหน่อย นั่นไงกันสี่ชาร์จสี่ step เดิมเขากลับมาว่ะทุกคน กลับมาว่ะทุกท่าน โอ้ <laughs> เอ็งหลอกรอบเดียวไม่พอเอ็งหลอกสองชั้นเลยเหรอไอ้บอสเอ็งหลอกพี่สองชั้นเลยเหรอ นั่นไงชั้นเนี้ยต้องตีแล้วนะนี่มันรอบสามแล้วนะบอสหลอกกูเป็นผีเลย <laughs> หลอกเป็นผีเลย มันรอบสามแล้ว ใจคอจะไม่ตีมันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมหมาแล้วผมเลื้อยตะยองโลก ปุ๊บ เงียบ <laughs> เบาไป เบาไปหนูโอ้โหมันหลอกมีหลอกกระตุกว่ะทุกคนมีหลอกแบบกระตุกว่ะฮึด เงียบเรียบร้อยครับผม ก็มาดิครับลุกให้เมื่อยไปเลยครับผม เฮ้ยมาแล้วล่างที่7นะผมปุ๊บ โอ้ เฮ้อเป็นไงตาม step ที่พี่ชาร์จบทพี่รู้นะผมว่ามันจะต้องเก็บ <laughs> มา step เดิมโอ้โห step กันมาแล้วว่ะ step กันมาแล้วว่ะทุกคน6มาดิ6ครับผมโอ้ยมันตีมิดเลยว่ะ มาเหอะมันเปลี่ยน step อีกแล้วว่ะทุกคนมันไม่เก็บชาร์จแล้วนะฮะ เอาดิมาเล่นพี่อย่างนี้ก็มาดิเฮ้ยเอ็งจะมาเก็บอย่างนี้ก็ได้เหรอฮะ อย่างนี้ก็คิดว่าได้เหรอบอสขมับเขาให้ขมับเขาให้เฮ้อ ดื้อดีนัก โหบอสเปลี่ยน step <laughs> บอสเปลี่ยน step ว่ะทุกคนเฮ้ย เอาเรื่องนะผมมาร่างที่8จะ10แล้วผมจะ10แล้วนะฮะยังเหลืออินโดอีก2ตัวเพราะฉะนั้น ไม่น่ายากครับผม ได้มันได้อย่างนี้นั่นไง แล้วเตะป้องกัน2ชาร์จ2กลับมาแล้วครับผม โอ้โหตี 5ว่ะ โอ้โหเหลือ1ว่ะเจ็บไหมลูกพ่อ อินโด อินโดรู้แบบคันขาเฉยๆครับผมที่กระโดดเมื่อกี้คือคันขานะฮะ <laughs> คันขามากใช่ไหมลูกเฮ้ยเงียบไปดิเฮ้ยเก็บ1ไว้ในใจเหรอบอส ลุกมา Come on man Come on Come out มาแล้วผมร่างที่9ปุ๊บ เอาครับผมตอนนี้ไม่รู้ว่า step ป้องกัน4ชาร์จ4หรือเปล่านะครับผม โอ้ยการ2โอ้โหการ2ชาร์จ2นะไอ ถูกแล้วการ2ชาร์จ2นะผม มาดิต้องตีนะ วังวนกับ step เดิมครับผมบอส ก็เจ็บฟรีไปดิเฮ้ยก็เจ็บฟรีไปดิเฮ้ยอย่างนี้ก็ร่วงอีกนะ เอ้ยมาโอ้โหตามเกมนี่แบบนี้ก็ร่วง ขมับเขาให้ <laughs> ขมับเขาให้ มาครับผมลุกอีกแล้วบอสบอกไอ้กูลุกเมื่อยแล้วนะ <laughs> มาดิอ่างที่10ครับผม เอาละครับผมเข้า step เดิมอีกแล้วฮะจะชาร์จกันเข่าได้ผมบอสนะฮะทุกคน หลอกตบบอสได้เลยนะจะชาร์จกันแบบเนี้ย แต่ว่าความจริงพี่ถึงร่าง10แล้วนะคิดว่าต้องรีวิวแค่นี้นะความจริงอะบอสเองจะไปต่อ <laughs> เองจะต้องโดนไปต่ออีกแล้วเนี่ยเฮ้ยถ้าเองยังตีข้าไม่ล้มเนี่ย เอาผมถ้ามันตี6ก็ได้อยู่นะฮะ เอาวะตี 5วะตี 5วะ โอ้โห เจ็บจริงครับผมวันนี้เจ็บจริงแล้วเหลือไว้ให้ข้าแบบนี้ นอนต่อง่ายๆนะบอส อ่ะ นอนต่อง่ายๆนะบอสนะเฮ้ยเงียบก่อน <laughs> บอสบอกโอ้ยง่วงแล้วนะ <laughs> นอนแบบนี้บอสง่วงแล้วนะ ว้ามาแล้วผมร่างที่11ครับผม เก็บอย่างนี้ใช้สเต็ปเดิมๆแบบนี้บอส หนาวได้นะบอกเลย รอบนี้เองต้องชาร์จ รอบนี้เองต้องเอาไปชาร์จ ดาละการสองอีก โอ้โหเหลือไว้ทำไม อ๋อ6ว่ะ โห6ตี4โอ้โหเรียบร้อยครับผมเหลือ2ไว้ในใจฮะมาครับผมอินโดแรปเตอร์นะฮะก็คลิปนั้นพี่บอกไปแล้วนะว่าใครแบบว่าอยากให้พี่ฟิวเพื่อให้มันแบบว่าเสริมความเก่งของบ้านพี่หรือเปล่านะผมหรือเอาไว้แบบนี้นะส่วนใหญ่บอกเอาไว้แบบนี้ครับผมจะได้มีตัวไปนอนครับผม เห็นใจนะบอสเอาจริงๆเห็นใจจริงๆไม่อยากให้นอนบ่อยหรอก แต่รีบตีข้าดิ <laughs> ร่างที่12ครับผม นั่นละเอ็งรีบตี มาแบบนี้ จุกโอ้โห เกือบตาย <laughs> เฮ้ยบอสโอ้โหมัน จะโกรธแค้นพี่พอตัวเลยเฮ้ย เฮ้ย ได้นะเนี่ย โอ้โหตามได้อีกนะเนี่ยบอส ตามได้อีกนะเนี่ยบอสเงียบเขา <laughs> ไอ้บอสขอโทษ ขอโทษขอโทษจริงๆไอ้บอส โอ้ยมาครับผมคำรามแล้วฮะปึ๊บ เอาผมตีเอ้ย <laughs> บอสเปลี่ยนสไตล์อีกแล้วครับผมโอ้โหตีหนึ่งว่ะ ตีหนึ่งว่ะเอาดิทุกคนนอนอีกแล้วครับผม <laughs> บอสเปลี่ยนสไตล์ครับบอสตอนนี้บอสหลอนแล้วนะฮะคือไม่กล้ากันชาร์จแล้วนะผมเจอสไตล์เดี๋ยวเจอล็อกหลอกกันแบบนี้นะผมเจอพี่หลอกกันนะฮะบอส ร่างที่14แล้วนะเราเนี่ย <laughs> โอเคบอสยกให้เองเลยโอเคจบไปในรอบที่3ร่างที่14นะผม บอสบอก รีบไป <laughs> รีบไปเลย <laughs> ก็ยกให้เองเลยเองก็ไม่มีวันตายเหมือนกันนะบอสโอเคครับผมหุยได้ DNA ม่วงเยอะอยู่นะวันเนี้ยพี่ได้ไป 4,000 เลยนะผม โอ้โหโอเคครับผมก็เดี๋ยวบอสอันนี้ครับผมเดี๋ยวก็คลิปมันน่าจะยาวแล้วนะผมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเงินเขียวพี่หมดแล้วนะผมก็บอสชนบอสนะผมเดี๋ยวมาใน EP ถัดไปแน่นอนครับผมก็เดี๋ยวพี่จัดให้เลยนะผมทุกคนขอเป็น EP ถัดไปแล้วกันนะผมคลิปมันเริ่มยาวแล้วเนาะแล้วก็เงินเขียวเหลือ3เว้ย เงินเขียวหมดทุกคน โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้ครับผมตีบอสไปล่างที่14เลยนะส่วนนี้ก็ยังอยู่บอสล่างหนึ่งอยู่ครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับผม ดูว่าผมจะได้รูปปั้นไหมครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมก็ใครยังไม่รีบยังไม่ได้ตีรีบเลยนะผมเดี๋ยวมันหมดก่อนเนาะกว่าพี่จะได้ลงคลิปอีกอะ <laughs>